โอเคครับ ผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง aiboxztv และในวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม car parking กันอีกแล้วนะครับ ก็ในวันนี้นะครับผมจะมาทำ R32 เครื่อง 1,600 ดริฟนะครับผม ดูซิว่ามันจะแรงสักแค่ไหนนะครับ โอ้ยางก็จะหมดอยู่แล้วนี่หว่า มันน่าจะดริฟได้แล้วแหละยางประมาณเนี้ย เราก็จูนเกียร์กันเลยเป็น115แล้วกันนะเกียร์อื่นช่างแม่ง แล้วเกียร์1เราก็ปรับเป็น55แค่นี้เราก็จะดริฟได้แล้วนะครับไปแล้วเราก็จะไปเมืองแรก ดูซิเครื่อง 1,600มันจะแรงสักแค่ไหน เฮ้ยรอบตัดเลยเหรอวะ เกียร์มันสูงไปวะ ผมจะเอาลงสัก543โอเคเราไปดริฟในสนามกันดีกว่า เอาความเท่หน่อย รอบมันตัดเลยวะโคตรแรงอ่ะ ดูดิทุกคนรอบมันตัดเลยอ่ะ ผมว่าต้องเอาลงอีกนะ เพราะว่าสนามมันโค้งใหญ่ไง ก็เลยต้องเอารอบต่ำๆหน่อย525ก็ตัดอยู่ เวอร์ มันจะแรงไป อ่ะ ลองเป็น5ธรรมดาดู โอ้โห ยังตัดอยู่ ดูดิ เฮ้ยมันแรงไปเปล่า460แล้วกัน ผมอยากได้แบบมันพอดีอ่ะ อาจจะเรื่องมากหน่อยนะ โอเค น่าจะประมาณนี้แหละ ไป เราไปดริฟที่สนามกันเลย นี่ถอยหลังโชว์ไปที เป็นไง โคตรเท่เฮียฟุก <laughs> ฟุกจัดเลย เฮ้ย นี่ เป็นไง เชี่ย แล้วก็หันมาเดินหน้าเหมือนเดิม โอ้โห เฟี้ยวจัดเลย ถ้ามันไม่ตกอะนะ เฮ้ย เร็วไปปะวะ ไม่หรอกมั้ง แล้วก็ถอยหลัง ช้าไป เมื่อไหร่ผมจะถอยหลัง เมื่อไหร่ผมจะใส่เกียร์ถอยให้มันเร็วๆสักทีวะ แต่ไม่เป็นไรครับ ได้แค่นั้นก็เฟี้ยวแล้ว ชืบ ถอยไปเลย เนี่ย <laughs> ไม่หลุดด้วย <laughs> โคตรจะมั่ว อ๋อใส่เกียร์ถอยไม่ติดช่างมัน เอาแบบนี้ก็ได้อยู่ เลย มึงจะหลุดอย่างเดียวเลย เฮ้ย <laughs> ไม่จะหลุดออกไปขอบทางอย่างเดียวเลยอ่ะ ชืบ ไป มันคือการฝึก มันคือการฝึก ยังได้อยู่ อย่า ไม่ให้ออก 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 <laughs> ชืบ สวย ได้อยู่ ได้อยู่ ถ้าผมได้มาดริฟที่สนามบ่อยๆก็คงจะเซียนกว่านี้อ่ะ เออ สวย นั่นไง หลุดทางเลยชิบหายแล้วขึ้นทางไหนอะทีนี้ ฮะ เฮ้ย ข้างหลังได้อยู่ ช่างแม่งแล้วกันเลอะก็ เฮ้ยชึบ นี่ เป็นไง ดริฟต่อแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้น เฮ้ย นี่มาเร็วเกินไปอีกละ เฮ้ย ผมลืมเปลี่ยนสีควันนะเนี่ย เรามาลองเปลี่ยนสีควันกันดีกว่าครับทุกคน เอาสีออกฟ้าๆซะหน่อย เออ มา ดูสีควันใหม่กันครับทุกคน นี่ โคตรเท่อะ เฮ้ย สีควันเหมือนควันมันเรืองแสงได้เลยเนาะ เออ สีฟ้าเหมือนมันเรืองแสงเลยอะ โอเคครับทุกคน เราไปดริฟโก้โชว์สาวกันต่อเลย คือ ดริฟแถวๆนี้แหละ เพราะว่าดริฟเป็นแค่ตรงนี้ <laughs> ดริฟเป็นแค่แถวๆนี้ เนี่ย โคตรเท่อะ ฮึบ นี่อ่ะ เป็นไง แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็หมุนมาตรงนี้ ชึบ อ๋อ เท่ไหมล่ะ ชึบ นี่ โอ้โห ลงผิดท่านิดหน่อยว่ะ ถ้าลงแบบเท่ๆผมว่าแม่งโคตรหล่ออะ เก็บได้ไฮไลท์แล้วเชียร์ แม่งเอ้ยใส่เกียร์ถอยไม่เคยจะติด ใส่เกียร์ถอยไม่เคยจะติด เออ เออ เกียร์ถอยมึงทำให้กูดูแย่ ชืบเป็นไง จอดพอดีร่องเลย เฮ้เดี๋ยวจ้า ฟืบ นี่ โอ้มาโคตรพอดีอ่ะ ไปทางไหนดี ไปทางไหน ไปทางนี้ดีกว่า เอ้ยไม่ดีกว่า ไปทางนี้ดีกว่า ยังไง โคตรเหลี่ยม <laughs> นี่เป็นแค่ตรงนี้แหละครับทุกคน ไป เราไปดริฟขึ้นเขามั่งดีกว่าทุกคน เราไม่ได้ไป ขึ้นเขานานแล้ว คิดถึงภูเขา ชืบ เออ สวย เดี๋ยวเราจะขึ้นไปทางนี้นะครับ ชืบ แล้วก็จะดริฟ ไป คิดถึงภูเขาจังเลย อือหือ เล่นมั่วมากเมื่อกี้ หมุนแบบนี้ หมุนแบบนี้รอบนึง แล้วก็ โอเค เข้าโค้งเลย ไป ที่เหลือก็ตรงดิ่งไปยาวๆ ยูฮู อย่าชนนะ เอ้ยไม่ได้ว่ะแม่งเอ้ย เอ๊ะ มาเขารอบนี้ก็ยัง ไม่ชิวเลยวะมันไม่ชินเลยวะ รถมันแรงไปอ่ะ <laughs> มันจะเริ่มจากตรงนี้ แล้วก็หมุน โอเค ถือว่าได้อยู่แล้วกัน แล้วก็ตรงไป แล้วเราก็เลี้ยววืบแบบนี้ <laughs> แล้วก็เราก็ให้ต้นไม้เบรกครับผมมันคือแผนแล้วก็ชนตรงนี้อีกเพื่อเก็บแต้มนะครับมันคือแผน เราก็ต้อง ยูเทิร์นมาตรงนี้ยูเทิร์นคืออะไรวะ ไปเราก็ต้อง รีบขึ้นเขาต่อเป็นไง นี่แค่กูหะ โอเคชนเพื่อเป็นการเก็บแต้ม <laughs> อะไรของกูเนี่ย มันไม่ได้อ่ะเริ่มจากตรงนี้ แล้วก็หมุน ไม่ให้เลยไม่ให้เลย นี่เป็นไงรอบนี้เป็นโคตรเฟี้ยวอ่ะ อ่าฮะแล้วก็ตรงไป แล้วก็หมุน ชืบ ชืบเอ้ยอย่าบอกนะแบบ perfect อ่ะ เอ้ย ต้องเชื่อมั่นดิวะอย่าเพิ่งท้อเว้ยเราทำได้ เอ้ยเราทำได้เป็นไงโอ้โหโคตรเฟี้ยวถ้ารถไม่บุบนะผมบอกเลยโคตรหล่ออะเรามาลองดูแบบรถไม่บุบบ้างเราจะทำได้ไหม ผมว่าแม่งไม่ทำทุยผมว่าทำไม่ได้แน่นอน ดูจากทรงละ ทำได้แค่รอบเดียวนั่นแหละรอบที่สองไม่มีอยู่จริง โอเค โอเค เป็นไงล่ะที่นี่บอกแล้วไม่เชื่อรอบที่สองไม่มีอยู่จริงไปขึ้นเขาแม่งเลย โอ้โห ชนเละครับ ชนเละๆลับๆทุยยับยับ ถูกแล้วเอ้า <laughs> อะไรของกูเนี่ยฮะ โหมันเลยมาตรงนี้เฉยเลยที่นี่ก็ไม่รู้จะทำอะไรละ <laughs> น่าเบื่อ ทำรถดิฟไปวันๆผมว่าต้องเปลี่ยนเกมเล่นแล้วล่ะ มาวางอย่างนี้ ดิฟ1,000 กิโลอ่ะเฮ้ยโคตรเอาเรื่อง รหัสใหม่เพิ่งเล่นแป๊บเดียวดิฟ1,000 โลละ ชืบ เนี่ย <laughs> แล้วก็ถอยหลังมาอ่ะฮะ เข้าไหม โอ้โห ไม่เข้าอีกนิดเดียว เชี่ยเกือบหล่อนั่นน่ะ เอาใหม่ มาแบบนี้ ถอยหลังเข้าโค้ง ไม่ได้ <laughs> ถ้ามันถอยหลังเข้าโค้งเป็นอะไรที่หล่อเท่มาก แบบนี้น่ะ เข้าได้ไหม เต็มเต็มครับ เข้าป้ายนี่แหละ เข้าได้ไหม เออ ต้องงี้ดิ เป็นไง ท่าใหม่ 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 เฮ้ย ต้องลองดูอีกรอบหนึ่งว่ะ แบบนี้ ชึบ เป็นไง เออ ผมว่าดิฟธรรมดามันเท่กว่า แต่มันง่ายไปไง ดิฟธรรมดามันง่ายไปไง ต้องเล่นท่ายากไง <laughs> ต้องเล่นท่ายากไง เอ้ย เจ็ด ใส่เกียร์แบบโคตรมั่ว เออ เออ ถอย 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 สวย เฮ้ย กูได้ท้อว่ะ เฮิบ เหินแบบลุงภู กระแทกแบบ aiboxztv ชืบ โอ้โห เออ วันนี้เป็นที่อะไรชนยับๆเลยเนี่ยฮะ โอเคครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อไปสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ วู้ฮู้ อ้าว นึกว่าจะเหิน เออ ก่อนปิดคลิปซะหน่อย ถังขยะซะด้วย